ผู้ชมแล้วยังไงดอกนี้ เออ อย่างนั้นแหละนะครับผม แล้ว อือหือผักเขียวเข้านะครับสามร้อยหกสิบก็โอเคเลยนะครับสี่ร้อยถือว่าไหลดีอยู่นะ ได้สองพันเก้าแล้วตอนนี้ เคด้วย แถวสองสวย โอ้โหก็กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับผมบักหยองพาปั่นนะฮะเอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมนะครับผมสาวถ้ำหรือสาวนาเกลือนั่นเองนะครับผมก็ทุนสามร้อยนะครับผมวันนี้จะยังไงนะครับผมไปรับชมกันแล้วกันนะครับฟูนะครับผมไปนะฮะ bet สิบบาทแล้วกันนะครับผมเปิดเลย bet สิบบาท จะได้ยังไงนะครับผมท่านผู้ชมไม่รู้ free game วันนี้จะติดหรือเปล่านะ จะมาหรือเปล่า เอาแล้วยังไง พูดถึงมาปั๊บเลยหรือเปล่าคุณดู จังหวะนี้ยังไง scatter หนึ่งตัว ขอหนึ่งตัวเท่านั้นครับผม หนึ่งตัว เอ้าสวยดีอย่างนี้ มา ลุยเลยละกันนะครับผมท่านผู้ชม ฟรีกง free game นะฮะ สิบสองฟรี แล้วสิบสองฟรียังไงเปิดหัวมาสิบมาก่อนเลยนะครับผมผมดูสิบหกบาทนะครับผม ถ้าตัว J ได้ Y ขึ้นมาสองตัวสวย ยังไงต่อครับผมหน้าทองอุ้ยสองร้อยเลยดอกนี้ เน้นๆครับผมมาดู สวยจัดเลยมาเรื่อยๆนะครับผมมาดู โอ้โห ขาด J แถวสองท่านผู้ชม ดูดิ ดูตรงนี้ดิ โอ้โห ถ้ามานี่ไปอย่างนี้เลยนะ ล้างกระดานเลยนะ แต่มันไม่เข้าดิประเด็นคนดู สภาพนะ อุ้ย ได้อยู่ดูดอกนี้ หน้าแดง อือหือ หน้าแดงไม่ลง แถวแรกอีกแล้ว แถวแรกอีกแล้วคนดู เลยจะเชื่อเขาเลยโอ้โหสิบแถวสามเวอร์ไปคนดู เวอร์ไปหรือเปล่าคนดูสิบหกบาทนะ <laughs> โอ้โห โอเคนะครับผมก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับผมได้มา สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ บาทเลยนะครับผมท่านผู้ชมก็ถือว่าสวดยอดไปเลยนะครับผม <laughs> ของจริงเมื่อไหร่เพื่อนๆนะฮะ มายังไง ยังไง แล้วไหลไม่หยุดนะครับผม โอ้โห เดือดจัด ขอ bet ห้าสิบเลยละกัน bet สามสิบ เบ็ดสามสิบแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมมา แล้วยังไงดอกนี้ก็ดู สวยอย่างนั้นเลยนะฮะ เฮ้ยเงียบเลยก็ดูบึ้มสวยยี่สิบเจ็ดบาทนะครับผมท่านผู้ชมแล้วยังไงดอกนี้เอออย่างนั้นแหละนะครับผม แล้วอือหือผักเขียวเข้านะครับสามร้อยหกสิบ ก็โอเคเลยนะครับสี่ร้อยถือว่าไรดีอยู่นะ ได้ สองพันเก้าร้อย แล้วตอนนี้เคด้วย แถวสองสวย โอ้โหเน้นเน้นครับดอกนี้ สวยอย่างนั้นเลยนะฮะ โอ้โห สามคอมโบ นะครับผม ก็ดีนะที่แบบว่าเกมแบบว่าสาวถ้ำมันได้ ถึงสามคอมโบนะเพราะว่าบางทีแบบคอมโบเดียวตลอดเลยอะคอมโบเดียวสองคอมโบ ไม่ถึงสามนะเวลาผมเล่น ยังไงผ่านไปสี่นาทีแล้วนะครับผมกำไรไป เจ็ดพัน ถึงหมื่นหรือเปล่าวันนี้ขอให้แตกถึงหมื่นแล้วกัน ถึงหมื่นแล้วกันนะก็ดู ขอหมื่นไปวันนี้ ทุนสามร้อยแตกหมื่น โบ๊ะสวยครับสองร้อยสิบหกบาทนะครับผม ชิวไปก่อนดีชิวไปก่อนดีก็ดู กำไรเน้นๆนะวันเนี้ย โอ้โห เต็มสูบครับผมมาดู ขอหมื่นได้ไหม วันนี้ต้องมาแล้วแหละคอมโบอีกแค่แบบว่าพันพันแปด โว้ยมาว่ะคนดู แต่ว่าคูณน้อยเกิน เสียดายจัดเลยนะครับผมคนดู ไม่ถึงก็ไม่เป็นไร แปดพัน นี่ก็ถือคุ้ม เออ แปดพัน นี่คุ้มนะ จะฝืนก็แบบว่ากลัวโดนอะ เพราะบางทีเป็นนะก็ดูแบบว่าเราได้กำไรแล้วเราแบบว่าไม่เลิกอะ แล้วเราแบบว่า อาการแบบโลภอะไรประมาณเนี้ย <laughs> โดนหมดเลยนะ เออ ก็โอเคแล้วกันนะครับผมวันนี้ ได้มาประมาณ แปดพัน แปดพันเจ็ดร้อย กับเศษอีกยี่สิบห้าบาทนะครับผมถ้าไม่รวมทุนนะถ้ารวมทุนอยู่ที่ เก้าพันยี่สิบห้า นะครับผมก็ ถือว่าโคตรของโคตรเยอะนะครับสำหรับสาวถ้ำนะทุนสามร้อยได้ขนาดนี้ก็ เวลี่กูดกันเลยทีเดียวนะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ